ดูอ้วนกินขนมครับ อ้วนกินขนม อ้วนกินขนมเสร็จแล้วไปอาบน้ำเนาะ กินขนมเสร็จแล้วไปอาบน้ำเนาะ กินขนมไปด้วยแล้วเฝ้าแม่แต่งหน้าไปด้วย ใช่ไหม อย่าเลอะกางเกงแม่นะ อย่าเลอะกางเกงแม่นะครับ เอาถุงวางไว้ก่อนก็ได้ เอาวางไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันหก เอาออกทีละอันพอนะ กินแต่ขนมสิลูก หนูจะกินห่อเปลือกมันทำไม อ้าว ขอบคุณพี่ๆ ยังที่ส่งขนมมาให้อ้วนกินน่ะ ขอบคุณหรือยังครับ ทูครับยัง ทูครับยัง ทูครับก่อน ทูครับก่อน โอ้โห เต็มไม้เต็มมือเลย ทูครับก่อน ทูครับ ทูครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ส่งขนมมาให้อ้วนกินนะครับ อุ้ย นี่มันจิ้มขาแม่ น้องชอบมะ น้องชอบไหมลูก น้องชอบไหม มีหลายรสมากเลยนะ พี่เขาส่งมาให้อ่ะ พี่เขาส่งมาให้มีหลายรสมากเลยนะคะ มีรสบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล รสผักรวม รสกล้วยหอม ทั้งหมดห้ารสอะ แล้วก็สตรอเบอรี่ด้วย ส่งมาเป็นลังใหญ่เลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่เป็นขนมครั้งแรกที่อ้วนกินเลยนะคะ ขนมนี้ เดี๋ยวแม่โชว์ ไหน อันนั้นไม่เอาลูก เอาเปลือกมา หนูกินขนมสิ นี่ดู เอาให้เขาดูก่อน ขนมอะไร นี่นะคะ เป็นขนม นี่นะคะ นี่เป็นอยู่ในซองจริงเป็นซองใหญ่นะคะ เป็นกล่องใหญ่ แล้วมันจะมีในกล่องอ่ะ จะมีเป็นซองใหญ่อีกซองหนึ่งแล้วก็เป็นซองเล็กแบบนี้นะคะอ่ะนะคะ ทั้งหมดลังหนึ่ง เปื้อนแม่เปื้อนผ้าแม่นะ กินดีๆสิลูก ไม่ต้องเอาไปนั้นหรอก จะกินก็กินดีๆเนี่ยมันหกติดพร้อมเพิดหนูนะ ขนม กินได้ตั้งแต่เด็ก6 เดือนนะคะ เด็ก6 เดือนขึ้นไปทานได้ <laughs> เปื้อนกางเกงแม่ลูกไม่เอา กางเกงอะกางเกงแม่อะเปื้อน หนูจับเดี๋ยวมันจะเปื้อนลูก อร่อยไหม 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 เพิ่งตื่นนะคะอ้วนเพิ่งตื่น ตื่นมาก็กินขนมเลย ตื่นมาก็กินขนมเลยครับ อืม อืม นี่ อืม ไม่เอาเหรอ ใส่ปากไม่เป็นเหรอ ไปไหนล่ะ เอ้า เอ้า เอ้าเฮ้ย ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน นี่นี่ นี่อีก นี่ ใจเย็นใจเย็นอย่ากินเยอะ เอาเดี๋ยวคว่ำหรอกเดี๋ยวคว่ำหรอกทำไมมันคาปากอยู่อย่างนั้นล่ะลูก ฮะ ไม่คาปากอยู่งั้นล่ะ ไม่กินดีๆอ่ะ อันนี้ อุ้ยนี่ไม่หมดเลย อืม อือหือเหงื่อออก อาบน้ำกันนะ อาบน้ำกันนะ ถอดเสื้อดีกว่า เก่งมาก เก่งมากไอ้จิ๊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 ไอ้จิ๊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 ไอ้จับบ้างไม่ได้เหรอเนี่ยจับนมบ้างไม่ได้เหรอขอดูดนมหน่อย ขอดูดนมน้องหน่อย ดูดนมหน่อยได้ไหม หนูยังดูดนมแม่เลยหนูยังดูดนมแม่เลยแม่ดูดนมหน่อยได้ไหมครับดูดนมหน่อยแล้ว ดูดนมหน่อย ให้แม่ดูดด้วยล่ะ ดีๆลูกไม่เล่นหรอกกางเกงแม่ไปนั่งไหนมาเยอะแยะเลอะเทอะไอ้แม่ไปซักแล้วอ่ะซักเลย นี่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  ไง อร่อยไหม อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหมครับ อืม ไม่เอาหรอกลูกโอ้ ดื้อทำไมเนี่ย หืม อืม อืม พี่หมี พี่หมีรักน้อง รักน้องหมีไหม รักน้องหมีรัก รักน้องหมี รักน้องน้องก็นั่งเหมือนหนูเนี่ยให้น้องกินนมมั่ง น้องกินนมมั่ง ให้น้องกินนมด้วยอ่ะน้องกินนมด้วย น้องกินนมด้วย ป้อนนมน้องหน่อยอ่ะป้อนนมน้องหน่อยเร็ว นี่ป้อนนมน้องหน่อย